มาครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับสู่ orcs must die deathtrap นะครับ ก็บอกเลยว่าเป็นครั้งที่2นะครับที่ผมเล่นเกมนี้นะครับไอตัวแรกนี่ผมจะเล่นภาค3นะครับรู้สึกว่าตัวนี้มันจะเป็นเรื่องต่อจากภาค3หรือเปล่านะครับเพราะว่าเรื่องราวของออกกับเรามันยังไม่จบนะฮะ ก็มันจะมีต่อนะตรงนี้แล้วก็ แต่ผมเสียดายอย่างเดียวนะครับไอตัวเสียงเพลงอ่ะคือผมออกผมกลัวมันโดนลิขสิทธิ์นะครับก็เลยแบบออกก่อนกลัว <laughs> ถ้ามีลิขสิทธิ์ขึ้นมานี่จะแย่เอา โอเคแล้วก็รู้สึกว่าตัวละครจะมีให้เราเลือกเล่นอย่างเยอะเลยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกภาค3อ่ะเริ่มแรกจะมีตัวละครอยู่2ตัวนะครับ จะมีแวนแหละตัวหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้ว่าตัวละครเดิมหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะเล่นไปนานนะครับแบบ เล่นช่วงแรกๆเลยนะครับ แต่บอกเลยช่วงนั้นนี่แบบ อะไรก็ไม่ดี <laughs> นะครับทั้งเสียงทั้งอะไรด้วยโอเคถ้าผมจำไม่ผมจะ เล่นตัวแรกเลยแล้วกันนะครับแวน ที่อยู่ป้อมปราการโอเค skill นะครับอาวุธหลักก็คือหน้าไม้นะครับอัตราการยิงสูงแล้วก็นู่นนี่นั่นทักษะพิเศษ กด C นะครับโอเคจำไว้ก่อนเผื่อผมส่วนมากไม่ค่อยได้ใช้นะครับลืมใช้หมด แล้วก็มีลำแสงโจมตีนะครับ ก็คือคลิกขวาเอาเดี๋ยว คลิกขวานี่คลิก ซ้ายโอเค แล้วก็มีลูกแก้วลิฟต์นี่คืออะไร โชคดีนะที่ยังเป็นภาษาไทยผมอ่ะ <laughs> ถ้าภาษาอังกฤษเดี้ยงเลยเนี่ย โอเคมีกด มี Z กับ Q นะครับที่เราสามารถกดได้ทักษะ แก้วอ๋อน่าจะเป็นอันนี้อัญเชิญลูกแก้ว ของพลังที่จะ buff damage ให้กับกับดักที่อยู่ภายในพื้นที่อ๋อ buff กับดักครับไม่ได้ buff เรา แล้วก็อันนี้สร้างกำแพง ป้องกันเหรอเดี๋ยวลองไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ถ้าไม่ใช้อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงโอเคตัวละครเรามาเลยครับ
Let's show 'em what it means to be a war mage.
เอาละฮะ ป้อมปราการแห่งภาคี โอ้นี่ไงลำแสงครับเอาแล้วโอ้โหยิง เอาแล้วมี กระสุนไหมครับ
Gotta reload.
รีโหลดไป โอเค นี่ครับ เอาละเราพร้อมไปลุยกันหรือยัง ผมน่าจะต้องเดินหานี่ก่อนหรือเปล่าแบบ เดี๋ยวนะ อ๋อนี่มีอาวุธมีแท็บมีเยอะแยะเลยครับผมจำไม่ได้มีแท็บอะไรบ้าง เอ้ยนี่เอาไอ้แท็บหลักของเราแล้วไอ้หนามตรงเนี้ยนะครับ คือช่วงแรกผมไม่น่าจะต้องเดินหาอะไรหรือเปล่านะครับน่าจะ ไปเกตเลยดีกว่าครับเราไปหาเกต แล้วเราต้องไปไหน <laughs> ต้องไปไหนเอ่ย อันนี้นี่เลือกภารกิจนะครับเราไปเลยดีกว่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูแล้วกันว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับมันต้องลุยด่านแรกก่อนแหละนะครับ พิชิตแม่ทัพเพื่อปลดล็อกโอเค กี่ที่วะเนี่ยได้ตรงที่นี่นะ เดี๋ยวนะ มันมีเครื่องหมายถูกใจครับเราได้คุยกับเขาก่อนหรือเปล่า เดี๋ยวนะ มันมีภาษาไทยแล้วทำไมซับผมไม่แปลไทยหรอพี่แปลให้ผมหน่อย
Ah, Vaan, you remind me of a young, slightly less handsome version of myself.
อ๋ออย่าง น้อยพวกเมนูก็ภาษาไทยอยู่นะครับ อันนี้เป็นวิดีโอแนะนำครับ พื้นฐานแล้วก็อันนี้ยินดีต้อนรับสู่จอมเวทนักรบ พื้นฐานวิดีโอพื้นฐานของเกม แล้วก็สิ่งกีดขวางคือแท็บนั่นเองนะฮะเฮ้ยมีกับดักอันนี้เอ้ยมีแบบ combo ครับ combo วิดีโอที่อธิบาย combo บอกตรงแล้วที่ผมเล่นไปตอนภาค3นี้ผมไม่ค่อยใช้ combo นะครับ ใช้ลุยอย่างเดียว <laughs> ลุยเดียวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังหรือเปล่าเนี่ย พื้นฐานเหรอ โอเค ผมขอไปดูสักนิดนึงครับวิดีโอที่ช่วยคุณเหรอ
Your job, War Mage, should you choose to accept it, is to defend this rift.
จอม เวทนักรบ เอ๋ยภารกิจคือปกป้อง rift นะ ฮะอ๋อเป็นตัวนี้
Or this rift. Or these two rifts.
เพื่อสร้าง rift ที่ นี่คริสตัลโอเค
Or this rift crystal. From
ไม่ต้องอะไรมากมายมั้ง อันนี้สิ่งกีดขวาง อันนี้ผมน่าจะพอจำได้อยู่ นะ
Time to learn about the omnipotent war.
โอเค เดี๋ยวค่อยไปดู อันนี้ผมอยากรู้ combo อ่ะ อันนี้มี stun แล้วก็มี โอเค ไม่ฮะไม่ดูมา แล้ว
See ya!
ไปรับภารกิจเลยดีกว่าครับ ไม่มีเครื่องหมายอะไรให้เราไปดูเลยใช่ไหม ไม่มีนะ เราพร้อมลุยไป let's go อะไรวะเนี่ย หอสังเกตการณ์บนเกาะ เมื่อไหร่ที่ได้ฮิว จอมเวทนักรบจะไม่ได้การฟื้นฟูเมื่อจบทุกระลอกเอาอ๋อ นี่ต้องเลือกเหรอ เลือกภารกิจครับ ศัตรูไม่ drop item ให้ใช้อีกต่อไปเหรอ อันนี้ไม่สามารถขายสิ่งกีดขวาง เอาอันนี้แย่แล้ว ถ้าขายไม่ได้นี่ซวยเลย เอาเป็นว่าเราเอาไม่ drop อ๋อ ไม่ drop ไอ้หลอดเลือดหรือเปล่านะครับ อันนี้โอเค อันนี้พอได้อยู่
My crossbow is ready.
แล้ว อ๋อ โอเค รอปั๊บ เอาละฮะ ตลาดปลาภารกิจที่1
Let's get this over with.
ไปครับนับ ตัวนับแต้ม rift แสดงพลังที่อยู่ในปัจจุบันของ rift ออกที่เข้าไปใน rift หรือโจมตีคริสตัลจะทำให้ตัวเลขค่อยๆ drop ลงนะฮะ ตอนนี้มีเท่าไหร่วะ40เหรอ โอเคครับ จะสูญเสีย rift หากจอมเวทหรือนักรบ ล้มลงในการต่อสู้และไม่ได้รับการช่วยชีวิตจากเพื่อนร่วมทีม โอเค สรุปเราเล่นคนเดียว <laughs> ผ่านออกแล้วจะชนะหากนับแต้ม rift เหลือ0ดังนั้น โอเค อย่าให้ออกเข้าใกล้ก็พอนะ มาดูแผนที่เพื่อออกจะมาทางไหนกันบ้างนะฮะ นี่ไง โอเค อันนี้เป็น skill ครับ เมื่อใช้ความสามารถ overdrive อันทรงพลังของจอมเวทนักรบคุณจะชาร์จ อ๋อ ชาร์จเหรอ มันต้องรอชาร์จ เพื่อเรียนรู้เพิ่มเติมคุณสามารถ โอเค ประมาณนี้ครับ กด G เพื่อพร้อมใช่ไหม อันนี้เป็น tab stock tab โอเค พวกนี้พอจำได้ครับ เอาเป็นว่าตอนนี้เรามีงบอยู่ใช่ไหม มันมีงบอยู่ 32,000 เอาเป็นว่ามันจะมาทางไหนบ้าง ฝั่งนี้แหละที่หนึ่งครับ นี่ไงมันบอกอยู่ มันมาประตูนั้น ประตู มันมาได้สองฝั่งเลยเหรอ โอเคมันจะติดตรงนี้แหละหนึ่งที่กับตรงนี้ มาครับ เราจะใช้ ตังค์ให้เป็นประโยชน์ เฮ้ยเราไปดักตรงไหนดี ดักตรงนี้มันก็ไม่ได้ดิ โอเคผมปิดทางขึ้นทางลงแล้วกัน ไหวหรือเปล่าเนี่ย แล้วก็ เอ้ยอันนี้ฟรีนี่ของฟรี อ้าวมีฟรีอยู่นี่ว่า อันนี้รู้สึกจะเป็น ไอ้ teleport นะฮะ อ้าวแล้วมีของฟรีอยู่ก็ใช้ดิ ใช้เลยครับ ผมน่าจะต้องวางนี่ก่อน โอเคขายก่อนนะขายก่อนเราจะใช้ของฟรีกันมา มันต้องกั้นตรงนี้ครับ มันขึ้นตรงนี้ไงก็
They'll go where I say.
เอ้าตรงนี้ทำไมปิดไม่ได้อะ ขายแล้วก็วางตรงนี้ นี่ เหลือ9อันแล้วก็นี่ครับ วางตัวลาวา ของแร่อยู่นะ วางสลับไปนี่แล้วกัน
They still come barefoot.
ไม่ครับเหลือ 24,000 แล้วก็มีเลเซอร์ กับหน้าไม้ ตรงนี้มันจะมาจากตรงไหน โอเคตรงนี้ครับ เฮ้ยหรือเปล่าเดี๋ยว ฝั่งนี้ก็ไปได้เหรอ ชิบหายแล้วมันมีทางขึ้นอีกทาง แล้วมันเดินไปไหนเนี่ยอ๋อโอเคเดินมานี่ มันเดินมานี่ได้งั้นก็ไปนู่นได้อะดิ จะปิดตรงไหน งั้นก็ต้องเอ้าตรงนู้นมันก็ลงได้ มึงลงโอ้โหไปได้หลายทางจังวะ เอาละเราต้องคิดทบทวนให้เยอะๆครับ นี่เหลือ9ใช่ไหมเดี๋ยวผมปิดตรงนี้ก่อน
Let's keep the orcs out of here.
โอเค มันออกจะสิ้นเปลืองไปหน่อยไง
Nowhere is safe.
สมองไม่เข้า <laughs> สมองไม่ได้นะตรงนี้ ตรงนี้มันก็ต้องมาอีกดิ ปิดให้หมดอะ เผื่อมันเล็ดลอดมาได้ครับ
Floor traps,
อย่างน้อยก็มี ของฟรีนะครับ
key to any good strategy.
แล้วก็ตรงนี้รู้สึกมันจะ teleport มาได้ไหมเราเอามาแบบใกล้ๆ
Can't be stopped now.
ไม่รู้ว่ามันจะใช้ยังไงนะครับเดี๋ยวรอดูก่อน อันนี้ ใช้กระเด็นกลับใช่ไหม เผื่อมันหลุดมาครับวางไว้ก่อน นี่บล็อกนี้เหลือ3
This'll lead them to where I want.
ช่วงแรกมันไม่ได้ยากหรอกนะเราวางไปเถอะนะ เอาแค่เรา
They still come barefoot.
สบายก็ พอ เฮ้ยไอ้นี่ก็ยิงได้นี่ว่า มาดิพี่มาเลย วางหมดอะวางดักหมดอะ ฝั่งนี้จะไม่ไปไหนแล้วก็ฝั่งนี้ มันต้องมาตรงนี้อยู่แล้วดิก็วางตรงนี้ไปครับ เดี๋ยวนะหมดหรือยังตรงนี้มันก็มาได้โอเค ดักไป ตรงนี้เพื่อหลุดนะเพื่อหลุด โอเค let's go เหลือ 5,000 ก็ไปครับ
It's all been leading up to this.
เราพร้อมแล้ว โอ้นี่ไงครับไม่ใช่ดิ ไอ้ teleport มันใช้ยังไงก็คือ ใช้นี้คือ warp กลับไปเลยใช่ไหม โอ้ warp ได้ทันทีเลยครับ โอเคทางไหนจะมาก่อนครับ เฮ้ยเดี๋ยว มึงอย่าหลุดนะมึงอย่าหลุดนะเฮ้ย
Okay.
เอาตรงนี้ไม่ได้วาง แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว
Is that the best you can do? Not so fast.
เดี๋ยวใจเย็นพวก เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้
One sec, I'm out.
อันนี้หมดแล้วนี่ว่า วางแถบนี้ก่อน ชิบหายแล้วพี่ช่วยหน่อย เฮ้ยอย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง มานี่ก่อน จะไปไหนกันเนี่ยเฮ้ย ไปนู้นไปนู้นอย่าเข้าอย่าเข้าอย่าเข้า กดชิว
I've got these traps covered here. I won't even remember you.
ตัวใหญ่เลยเว้ย โอ้โหเกือบหลุด อันนี้เร็วเนี่ยกับดักคิติคอนอ๋ออันนี้กับดักเพดาน ลดราคาอันนี้ป้องกันลำแสง เป็นอมตะขนาดที่ใช้ลำแสงจู่โจมอันนี้ลดราคาใช่ไหม อันนี้เพิ่มโอกาสคิโอเคขนาดใช้
The rift made it so.
ลำแสงแล้ว กัน โอ้เมื่อกี้พลาดไปเลยครับ เมื่อกี้ผมลืมดูดิ ขายไม่ได้ด้วย เดี๋ยวไปเอาอันไหนมาใช้ดิ เอาจริงตรงนี้ใช่ไหม ผมว่ามันเล็ดรอดมามันก็โดนตรงนี้อยู่ดีก็ขายไปเลยครับ เราไปใช้ข้างบนดีกว่านะ อันนี้ก็ปิดไปเลยครับ นี่ ขายนี้ก่อน
The orcs will follow my commands.
นะครับ โอ้โหเมื่อกี้เดือดเดือดเลย <laughs> เกือบไม่รอดนะฮะแล้วก็มี skill นี้อันนี้เดี๋ยว ไปทางไหนไปฝั่งนี้ไม่โดนว่ะ นี้โดนโอเค แล้วก็พี่ด้าน อะไรวะ <laughs> ตกใจหมด อันนี้เราไม่มีเพดานอ่ะมันใช้ไม่ได้ดิ มันติดตั้งไม่ได้อะตรงนี้ไม่ได้ด้วย แล้วจะให้มาทำไมไอ้แสงเลเซอร์ด้วย งั้นผมติดเล่นๆในแถวนี้แล้วกัน
No kill box is complete without the wall traps.
ประมาณนี้หรือ เปล่า ประเด็นน่ะ กด R เพื่อหมุนกับดักอ๋อนี่ครับหมุนได้ ตรงนี้หนึ่งที่แล้วก็ ตรงนี้มีตัวมาหรือเปล่า ตรงนี้ก็ได้มั้ง โดนไหมเนี่ย โอเค <laughs> น่าจะโดนนะ ไอ้ตรงนี้ล่ะ โอเคหมุนไปให้หมดครับ
Nowhere is safe.
มาตรงนี้เราก็ปล่อยไว้อย่างนี้แหละนะครับ
This'll hurt.
ผมจะมาเฝ้าฝั่งนี้ดีกว่านี่เอาเหลือ900โอเคไปครับ
Good. Let's make 'em hurt.
เหลือแถบนี้หนึ่งอันมา วางเล่นแถวนี้แล้วกัน มาเพ่อยู่ไหนกันหมด ตรงไหนฝั่งไหนจะมาก่อนฝั่งนี้โอเคฝั่งนี้ก่อนเลยนะฝั่งนู้นนี่ตึงๆอยู่แล้ว ช็อต ไป
How many is that now? Reloading.
ฝั่งเอ้ยอุ้ยเดี๋ยวใจเย็นๆ เฮ้ยไม่สนใจกันเลยเหรอฮะ เฮ้ยอูนี่ตัวใหญ่ว่ะ ยิง นี่เป็นไงล่ะไปครับไปฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ก่อน พี่ตัวใหญ่ว่ะ อุ้ย ใจเย็นโดนชุบโดนชุบ ไปข้างบนข้างบนอุ้ย ว้าบอกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะอยู่ไหน ไอพวกเล่นธนู อันนี้ลดราคาไม่เอาครับเหรียญรูน drop จากศัตรูบ่อยขึ้น อันนี้อะไรนะเพิ่มกระสุนหน้าไม้เอาละเพิ่มกระสุนดีกว่าครับ เราจะเอาตังค์หรือเพิ่มกระสุนเพิ่มกระสุนดีกว่า
The Rift provides.
บ้าไปตัวเองครับสมนาคเราจะลุยเดียวอย่างเดียว <laughs> ลุยเดียวเหลือ 16,000หาของเล่นมาเล่นบ้างโอเค
I still come barefoot.
ฝั่งนี้มันมีคนผ่านด้วยอ่ะงั้น มา โอเค ยังออกที่เดิมอยู่นะครับเฮ้ยเอานี่ไง เพดานเราก็ใช้นี่ครับ กับดักเลเซอร์ ใช้สลับกันอย่างนี้ครับนี่ บอกเลยไม่ผ่านแน่ หมายถึงเราอะนะ เหลือ 4,000 4,000 ขอเสริมฝั่งนี้หมดเลยแล้วกันครับ ใครมาก็มาดี เอาวะไป ฝั่งนี้ เราก็จะปล่อยเลยนะเราไม่
Get ready, war mages.
สนใจอะไร
It's time. They found another way in.
บอกเลยในหัวไม่มีอะไรฮะ <laughs> คิดจะวางก็วาง เฮ้ยเดี๋ยวมันมีเฮ้ยประตูฝั่งหนึ่ง
Stay down.
มันมีประตูไอ้ เป็นสีเหลืองอยู่อะเดี๋ยวนะ
One sec, I'm out.
ลืมดูแล้วเอาแล้ว มันจะออกมาหรือเปล่า มีเจ้าหนูแฮะ เปลี่ยนพวก เฮ้ยมันออกมาแล้วสวยแล้วสวยแล้วอยู่ตรงฝั่งไหนวะเนี่ย เฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวนะ ออกมานี่เหรอ
They've destroyed a barricade. I can't be the only one trying to stop them.
เอ้ยหมดแล้ว
We need more barricades.
เอ้ยฝั่งไหนหลุด ชิบหายแล้ว เข้าสักตัวยังเนี่ย
Barricade down. Focus the leak.
หยุดเลยหยุดหยุดหยุด
Light in the air.
เฮ้ย อย่าโอ้ยโอ้อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าพวกใจเย็น ชิบหายตายหัว แล้ว
Had to be done.
เฮ้ยแถบหลุด อย่าตีคิดตัดเฮ้ย
Made it to the rift. I have to stop them.
เฮ้ยเหลือ40เฮ้ยเหลือ39ดิ
Gotta reload.
อันไหนยิงมาเนี่ย เจ๊งเลยครับเมื่อกี้ ศัตรูที่ถูกสังหารโดยไม่ใช่คอมโบจะ คงเต็มอันนี้เพิ่มขีดจำกัดสิ่งกีดขวาง โอเค
It is destiny.
โอ้ มาเยอะเลยคราวนี้ <laughs> อันนี้มันโอ้เดี๋ยวนะ อันนี้ขายก่อนโอเค ต้องขายต้องขาย ผมวางผิดอ่ะเมื่อกี้รีบเกินไป <laughs> โอเคไม่รู้
They're done for.
มันจะหลุดมาได้อีกหรือเปล่านะครับ
I'm coming for More coming from another door.
ไป ตรงนี้ผมไม่ได้ค่อยวางสักเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหทางไหนก่อนดีวะเนี่ย
Flyers!
ฝั่งนู้นก็ไหวมันมีอีกประตูหนึ่งที่เป็นสีเหลืองอะที่มันกำลังจะเปิดนะครับ ว่าเรา เคลียร์ฝั่งนี้ก่อน
Don't worry, your friends are coming with.
เฮ้ยมีพวกบินได้เหรอ
One sec, I'm out.
ไม่ได้บอกด้วยดิ โอเคเดี๋ยวที่ผมวางน้ำไม้ไว้เนี่ย เดี๋ยวน้ำไม้วางไว้อีกวางฝั่งนี้ฝั่งนี้
Safety first, wear your helmets. Or no helmets, all right.
นี่เป็นไงล่ะ อุ้ยหลุดเพียบเลย
I will defend the order.
โอ้ไม่รู้จะตัวไหนก่อนดีวะเนี่ย โอ้โหเคลียร์ไปอีกหนึ่งที่ โอ้โหรู้สึกว่าสิ่งนี้จะยาวนานนะครับ เพิ่มโอกาสที่กับดักติดผนังครับเพิ่มระยะสายฟ้า 10%
A choice, a destiny.
เราฟื้นในนี้ไม่ได้หรอ <laughs> เหลือ39หายแล้ว โอเคแถบนี้เพิ่มขึ้นมาอีก วางของไว้ทางไหนดีตรงนี้แล้วกัน เผื่อจะช่วยอะไรได้ครับ
This barricade will keep 'em out.
แล้วก็เอาอันนี้เด้ง เด้งกลับไปที่เดิมเถอะ ไม่ต้องกลับมา เด้งให้มันมาเหยียบไปนี่ไง มันเป็นแผนครับ แล้วก็เอานี้ติด ไว้เยอะครับ เผื่อมันเล็ดลอด ตรงนี้ก็เอาไอ้นี่
Left, right, and center.
จะ 800หมดแล้ว
They'll be surrounded.
ไปครับไม่ต้องส่งไม่ต้องสร้างอะไร
It's go time.
<laughs> ยิงอย่างเดียว เอาทางที่มันจะมาก่อน เฮ้ยอะไรวะตัวสีม่วง
Maybe Sophie's right.
อันนี้สังหารเราอย่างเดียววะ
There's a beauty in death.
ฝั่งนี้เยอะเลย
Look up, they've gone airborne. Reloading.
Rift protection is ready to go.
เฮ้ยฝั่งนี้หลุดฝั่งนี้หลุด
They're hitting the rift.
เยอะเลย เฮ้ยแต่ไอตัวคริสตัลนี่คือมันมีสายฟ้าด้วยแฮะ ป้องกันตัวเองได้ เฮ้ยโอ้โหจอมเวทเหรอเดี๋ยวนะมีตัวอะไร
They're hurting the rift.
เหลือ37แล้ว
Hope it hurt. Keep them away from the rift.
เฮ้ยเดี๋ยวมันมีไอ้นี่ได้ skill
Warm up. Let's get these traps going.
กด C ครับ
I've got the rift covered.
โอ้ติดอะไรวะเนี่ย โอ้ยปวดจังเจอหนึ่งตัว อุ้ยอุ้ยติดพิษ
One sec, I'm out.
จะรอดไหมนี่ damage โจมตีหลักเพิ่มขึ้น 25% หลังขณะกระโดดลอยเหรอ ลูกศรมีกำแพงอีกแล้วครับ
The rift is pleased.
ไปอาวุธกำแพง แถบกำแพงเราต้องใส่เยอะๆเฮ้ยมันวางตรงนี้ไม่ได้เหรอเนี่ยตรงผนัง <laughs> ไม่ติดเลยฮะ ตรงนี้ใส่ได้ใส่ไปเลย ยังไงมันก็ต้องมาตรงนี้แหละ ตรงนี้ก็ต้องผ่าน ตรงนี้ระวังได้หรือเปล่าได้ครับได้
I'll be done when you can't see any more wall.
ข้างล่างมันก็หลุดดี <laughs> ตรงนี้โอเค ตรงนี้ก็น่าจะหลุดหรือเปล่า เนี่ยตรงนี้หลุดแน่ครับ หรือมันมาฝั่งนี้กันหมด เฮ้ย หน้าไม้แถวนี้ปักไม่ได้ด้วย ขอตรงนี้ด้วยครับ เหลือ 13,000 เหลือ 13,000 สัตว์ไม้หมดครับ
They still come barefoot.
นี่อย่าให้มันหลุดฝั่งนี้ สมมติว่าฝั่งนี้มันหลุดก็โอเคไปฝั่งนี้ ขึ้นบนขึ้นบน เอาอันนี้ปักไว้
I need more coins first.
หมด แล้ว let's go
I'm always ready.
ฝั่งไหนจะมากรอน ฝั่งนี้ตัวใหญ่มาก่อนเลย
You picked the wrong rift. Flyers, don't let them by. Gotta reload.
เฮ้ย อ๋อตัวนี้มาทางไหนวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว
We're losing the rift.
น่าจะวางแถบไปแถวนี้ด้วย เนี่ยวางให้หมดดิ
Nowhere is safe. Ren would like this tonight.
ว้ายเดี๋ยวจะพึ่ง
They got a barricade. They're getting through.
โอ้โหแถบนี้ไม่วางไม่ได้เฮ้ยเอาใครยิงอะไรพี่อะ ตัวใหญ่เหรอ เอาโอ เค
Fortunately, you got to meet a war mage today.
เอาเรียบร้อยเหรอ
Come back when you're serious.
เอาจบอ๋อจบแล้วครับ <laughs> โอ้โหตึงจัด การหยุดแอคด้วยครับ ชัยชนะ โอ้โหจาก40เหลือ35บอกเลยว่า แรกๆง่ายตรงไหนครับ <laughs> สะสมหัวกะโหลกจอมเวท อะไรวะแต่ละคนได้ครบ500กะโหลกก็ เดิมพันต่อไปสรุป กลับยังป้อมปราการดีกว่าครับ
The Rift provides a new path.
Time.
สอนหน้าไม้ปลดล็อกเส้นได้ใหม่ ขณะทำภารกิจแวนเสร็จสิ้นสังหารศัตรู200ตัว กับเพลิงไฟโอ้ รู้สึกว่าภารกิจมันจะมีหลากหลายขึ้นนะครับ ว่าผมต้องเดินดูแถวๆนี้แล้วแหละนะว่ามันมีอะไร เพิ่มเติมนะครับ ว่าผมไปลุยเดี๋ยวนี้มันไม่ไหว <laughs> แค่นี้ก็ตึงมือนะครับโอเคงั้นก็สำหรับ Orcs Must Die ใน part นี้เดี๋ยวผมขอลาเพียงนี้กันเลยแล้วกันนะครับก็ไม่รู้ว่า part หน้าจะมากันต่อหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับก็สำหรับ part นี้ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาถึงท้ายคลิปกันด้วยนะครับถ้าชอบนี้ก็ฝากไลค์ฝากติดตามไว้ด้วยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ